แนวนี้แหละ คนเพื่อนบ้านสู่รบกันน่ะ
ได้เหรอ
เอาคือกันเด้ ฮุนเซนแห่งขี่โอ้มันว่า อาวุธชีวภาพเลยนะยิงฮอตกรุงเทพเลยนะ อาวุธชีวภาพเพิ่นนะนะยิงฮอตกรุงเทพเป็นว่านะคมคู คมคูรัฐบาล ประมาณว่าพี่น้องเปิดด่านดีบ่
เป็นอะไรหรือเปล่านะพรหมลิขิต
ไทยบ่ยอมเปิดด่าน
แล้ว สองคนนั้นมันทำอะไรพรหมลิขิตเหรอครับ
เริ่มแรกของเริ่มแรกของอุ้งอิงสิมอบให้แล้วได้
เรารักพรหมลิขิตนะ
เขาสิฆ่ามันอุ้งอิงอะนะเขาสิไล่มันให้เป็นนายกกับเตี้ย
ค่ะ รักในความแค้น วันนี้เวลาสองทุ่มสิบนาที
แบบมันมันยากใจอะนะ
เสนอให้ชมเป็นตอนแรก
ยากใจแบบอัน
หลังจบข่าวในพระราชสำนักนะคะ
เป็นอัน คนสนิทพอมันน่ะนะมันยากใจนะสุดท้ายก็คือแทงข้างหลัง อัดคลิปเสียงกันเด้